ค่ะ10 นาทีแสดงเลย เร็วเร็วเร็วนี่เรียกกระโดดตีเลย10 นาที10 นาทีแสดงเลยเร็ว
ไอ้รุ่นนี้รีบทำผมเลย
ไปดูครั้งที่สองพี่แกล้งหนูมาก <laughs> อ๋ออันนั้นใช่ไหม พี่ต่ายเรียกแล้ว <laughs> ไม่ได้เรียกผมเนาะ
เหลือ8 นาทีเหลือ8 นาที
เหลือ7 นาทีเหลือ7 นาที
เร็วเร็วเร็ว
พี่คิมนั่งไกลนะนี่นั่งอยู่ข้างๆ <coughs> ขนตาไม่ขาวแล้วนะ เลอะอีกแล้ว
2:50แสดงค่ะ2 นาทีค่ะ
เกลียดมากเลย เลอะอีกแล้ว เหนื่อยมากเลยกับการเลอะนี่
มาเร็วเร็วเร็ว
ต้องเช็ดอีกแล้วอ่ะ
เชิญอาจารย์นักดนตรีเลยค่ะเร็วเลยค่ะ มาเร็วเร็วเร็วเผื่อเวลาเปิดงานด้วย
แต่งใหม่เลยง่ายดีใช่ลบหน้าเถอะ อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ ของเงินมึงหน้าแม่นบ่ กับน้องให้พอ มาผมจะตั้งใจแล้วนะ ยังมาเลอะข้างบนอีก ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ติดขนตาแล้วไม่เห็นหรอก
เร็วนะเร็วนะพี่แม็กประกาศแล้วแสดงเลยนะลูก ไม่ใช่ว่าพี่แม็กประกาศแล้วคอ อาทิตย์เอแผงเงินนะลูกทีเอแผงเงิน
โอเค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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่พี่จิตรไหมครับไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค ลุ้นยิ่งกว่าหวย สวยมาก พอปัดขนตาแล้วดูตาชัดขึ้นนะ ปัดแก้มแดงจัง
น้องฟิล์ม อยู่ไหนจ๊ะ
เอา แปรงหนึ่งหายไปไหนที่นี้ มาอยู่นี่
อยู่ล็อกไหนจ๊ะ ไหนนี่เหรอ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามค้รับ
โตเตสวยแล ว
วัดบ้านด่าน พร้อมด้วยกราบพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำชาวราศีสไลพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องบ้านด่านพร้อมด้วยพี่น้องแฟนหมอลำนะครับจากทุกทั่วสารทิศที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับพี่น้องครับซึ่งมื้อนี้เป็นพิธี บุญอันยิ่งใหญ่นะครับซึ่งได้จัดขึ้น ตั้งแต่วันที่2มีนาเป็นต้นมานะครับตลอดจนมาฮอดวันที่4มีนา ซึ่งนะครับงานในสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นงาน ว่าจะเป็นการยกช่อฟ้าฉลองอลังการพระวิหารหลวงพ่อทองนะครับพร้อมด้วยนะครับงานพิธีอาราธนา
ชอบสีปากนี้ ว่าแล้วแต่ท่า
บวรสุนทรหลวงพ่อทองนะครับประดิษฐานณสมโภชประตูโข
ขอบคุณครับ
ศรีบุญเรื่องนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนับกันในสำหรับมื้อนี้ตลอดงานพิธีต่างๆที่ได้จัดขึ้นนะครับโดยคณะกรรมการฝ่ายจัดงานพร้อมกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ได้ให้ความเมตตากับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ได้นำการแสดงมารวมฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวบ้านด่านนะครับพี่น้องราศีในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทั้งศรีสะเกษครับ
คนที่หล่อของสวย
ที่ได้สละเวลาเดินทางมาเป็นแรงใจในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้กันนั่นสำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะนำพาทุกท่าน เข้าสู่การแสดงสดบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับหลังจากนั้นแล้วประมาณ3 ทุ่มครึ่งก็จะเป็นพิธีการ
อุ๊ยขอบคุณครับ
ของทางคณะผู้จัดงานทาง
เดี๋ยวไปหาพี่ท็อปกันเดี๋ยวให้พี่ท็อปขยี้ผมให้
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ที่ได้ติดมาในการกล่าวเปิดการเปิดงานในสำหรับมือนี้ นะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาหอดแล้วตอนนี้จับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลาประมาณ3 ทุ่มตรงเป็นต้นไปก็จะเริ่มเข้าสู่การแสดงบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ได้สละเวลามาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับหลายครั้งหลายโอกาสหลายสถานที่พี่น้องยังให้ความรักความเมตตาครับเดินทางมาเป็นกำลังใจกับระเบียบวาทศิลป์
ไปหาพี่ท็อป
นะครับในทุกๆสถานที่ครับและกับไม่ดีนะครับก็เป็นพี่น้องชาวบ้านดานนะครับพี่น้องชาวราศีสไลพี่น้องศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งเอาพี่น้องครับฝากไว้กับกลุ่มบริษัทให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับโดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทย
กินยังอีก
อะไรโทรมาทำไม
จำกัดครับ
เต่าอยู่ใส่
รถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยสำหรับพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหารถยนต์ใส่ใน
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่ไหน
บ้านในเฮือน
อยู่แถวนี้แหละ
ในครอบในครัวบ้านของ
อยู่ไหน
จะกินกี่โมง
พี่ของน้องนะครับหรือว่าที่ใส่ไปส่งลูกส่ง
หมดฉาก
เออเดี๋ยวจะเอาไปให้
หลานไปโรงเรียนนะครับประกอบธุรกิจครอบครัวก็ได้สะดวกสบายนะครับ
ติดยากวะ
ยากปะครับ
ที่สำคัญมีความแกร่ง
แต่ว่ามันอยู่โดดปะครับ
ติดยากแต่ว่าอยู่โดน
ทนทานแข็งแรงเกาะพื้นถนนดีนะ
แมนอยู่โดดปะครับ
จะเฮ็ดหยัง
ครับระบบภายในเป็นระบบดิจิตอล
ยากใส่
การสั่งงานต่างๆนะครับด้วยระบบจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วนะครับกล้องมองหลังชัดเจนพี่น้องครับและที่สำคัญ
มาขอความช่วยเหลือครับ
มีความกว้างขวางนะครับรถไม่หลาย
ว่าไงครับคุณลูก
ขอผมพิเศษหน่อยครับ
พี่น้อง นะและก็มีความแกร่งแข็งแรงจากรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยนะครับฝากพี่ฝากน้องไปเบิ่งไปชมกันได้สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหารถยนต์เอาไว้ใส่ในครอบในครัวบ้านของพี่ของน้องครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับที่พี่น้องชมอยู่บนจอนะครับ
มาเยียวเลยนี่ หนูเทเทเทใส่ให้รอบหัวแล้วก็หยุมเอาเลย ไรจ้าหยอง
XLS 4 ประตู ราคาเปิดตัวที่
ปกติจะมีสองขวดแต่พี่เทเอาไว้ไหนไม่รู้ขวดหนึ่ง
879,000 บาทนะครับหรือว่าผู้ใดที่สนใจไปดูไปชมได้
อะไรคะ
อันนี้ขวดหนึ่งไปไว้ใช้
สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่โชว์รูมฟอร์ดทุกสาขาทั่ว
ครับ
อย่าไปใส่หลายจนมันเป็นหัวขาวนะ
ประเทศ หรือหมายเลขโทรศัพท์ 1383 สอบถามข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆกันได้เลยครับ
เอาไปเลยเอาไปไว้ใช้เลยขวดนั้นน่ะ ที่มีอีก แต่อย่าไปใส่
หรอ
พร้อมกับ CC ครีมจากระเบียบลิ้มไร้เสกผิวใสในพริบตาพี่น้องครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องของใบหน้าหมองคล้ำหรือว่านะครับทางด้านของหลายๆ
หลายให้เป็นผมเป็นสีขาวนะ ยุมเบิ้งขันหัวเหนียวแล้วกับพ่อได้แล้ว
เอาแค่ย่าง
คนไม่มั่นใจ เวลาพี่น้องเดินทางออกจากบ้านนะครับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน หรือว่าตามห้องทองไห้ทองหน้านะครับอยากป้องกันแสงป้องกันแดดว่าให้หนาเกิดสิวเกิดฝ้านะครับเราขอแนะนำเลยนะฮะตัวนี้ CC ครีมจากระเบียบลิ้มไร้อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ครีมจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตครีม
อ๋ออยากกินน้ำเด้
เป็นผลิตภัณฑ์หน้าภายใต้แบรนด์ของระเบียบลิ้มไร้นะครับซึ่งอยากบอกพี่น้องว่าตอนนี้เป็นปีที่2กันแล้วที่จัดจำหน่ายกับพี่น้องเป็นทั้งครีมรองพื้นและครีมกันแดดอยู่ในตัวนะครับ 3 in 1 เพราะว่าเรามีส่วนผสมของ
ของผมบ่มี
SPF 50 บวกบวกบวกเรื่องของการป้องกันแสงจากด้วยจากระเบียบลิ้มไร้เสกผิวใสในพริบตาครับ
มาหล่อใส่ของไอ้ชื่อเพื่อสิรอสมัย ใส่แล้วมันฟูได้อยู่แม่
พร้อมกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มM150สูตรใหม่พี่น้องครับสูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ10 บาทพี่น้องพ่อบูธเอ็มร้อยยุใสมือนีเด้อนะครับแวะไปนะครับใส่บริการกันได้ไปเบิ่งไปชมไปชิมนะครับสำหรับ
เจ้าเมียเสือ
M150สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ10 บาทเท่านั้นและที่สำคัญอยากบอกพี่น้องว่ามื้อนี้ผู้ใดมี